สวัสดีค่ะ วิชาประวัติศาสตร์ เรามาต่อในเรื่องยุคสมัยทางประวัติศาสตร์กันเลยนะคะ เปิดแบบฝึกหน้า 24 ข้อ 4 ให้นักเรียนวิเคราะห์ความเหมือนและความแตกต่างของการตั้งถิ่นฐาน และที่อยู่อาศัยของมนุษย์ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ และยุคปัจจุบัน โดยบันทึกคำตอบลงในแผนภาพ เริ่มเลยค่ะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ นักเรียนต้องนึกไปถึงยุคหินใช่ไหมคะ มนุษย์ยุคหิน อาศัยที่ไหนคะ บรรทัดแรกค่ะ อาศัยในถ้ำ นักเรียนเขียนเลยค่ะ อาศัยในถ้ำ ต่อนะคะ บรรทัดที่2ไล่ลงมาเลยค่ะ เขียนแบบไม่ต้องเว้นบรรทัดนะคะ เขียนดีๆนะคะ สวยๆ อยู่ใกล้แหล่งน้ำนะคะ สำคัญเลยแหล่งน้ำ เขียนเลยค่ะ ใกล้แหล่งน้ำ บรรทัดที่3ค่ะ ใช้วัสดุธรรมชาติ นักเรียนเขียนต่อเติมได้เลยค่ะ ใช้วัสดุธรรมชาติ มาทำเป็น เครื่องใช้ เครื่องประดับนะคะ อาจจะเอาหนังสัตว์มาเป็นเครื่องนุ่งห่ม เขียนได้นะคะ หรือเอาเปลือกหอย เปลือกไม้มาทำเครื่องประดับ หรือเอาหิน มาทำเป็น อาวุธเครื่องมือจับสัตว์ก็ได้นะคะ เขียนเลยค่ะ มาต่อด้านยุคปัจจุบันนะคะ ยุคนี้นักเรียนเห็นภาพเลยค่ะ นี่คือตัวของนักเรียนเองนะคะ ยุคปัจจุบันอาศัยค่ะ อาศัยที่ไหน เขียนบรรทัดแรกเลยค่ะ อาศัยในบ้านนะคะ แล้วก็ตึก ใช่ไหมคะ เขียนเลยค่ะ เขียนบรรทัดเดียวไม่พอก็ลงมาอีกหนึ่งบรรทัดนะคะ เขียนสวยๆค่ะ ต่อนะคะ ในบ้านมีอะไรบ้างคะ มากมายเลยใช่ไหมคะ เขียนเลยค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวก เขียนเลยค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวก นักเรียนจะเขียนต่อก็ได้ค่ะ เช่น สิ่งที่อยู่ในบ้านของนักเรียนค่ะ ที่มีแล้วนักเรียนมีความสะดวกสบายมากขึ้น นักเรียนเขียนไปเลยค่ะ อะไรก็ได้ที่ทำให้เราสะดวกสบาย อาจจะเป็นเช่น รถ พัดลม เขียนไปเลยค่ะนะคะ ต่อนะคะ พอนักเรียนมีคำตอบ2ด้านแล้วนะคะ ด้านยุคก่อนประวัติศาสตร์และยุคปัจจุบันนะคะ ทีนี้ดูตรงกลางค่ะ เขาบอกว่าสิ่งที่เหมือนกันระหว่าง2ยุคนี้ นักเรียนดูค่ะ ดูคำตอบนะคะ ว่า2ด้านนี้อะไรที่เหมือนกัน มาดูคำตอบนะคะคำตอบด้านที่เป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ และคำตอบที่ด้านที่เป็นยุคปัจจุบันนะคะ ด้านก่อนประวัติศาสตร์ อาศัยอยู่ในถ้ำเหมือนปัจจุบันไหมคะ ไม่เหมือน ยุคก่อนประวัติศาสตร์ใกล้แหล่งน้ำแต่ยุคปัจจุบันนี่เราสามารถเลือกที่อยู่ได้ไหมไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งการคมนาคมทางน้ำก็เริ่มไม่สะดวกแล้วใช่ไหมคะส่วนใหญ่แล้วเราจะทำไมคะจะให้ความสำคัญกับการคมนาคมทางบกมากกว่าใช่ไหมคะ ทีนี้ดูด้านล่างใช้วัสดุธรรมชาติปัจจุบันนี้ บางส่วนก็ยังใช้ธรรมชาติอยู่แต่บางส่วนนี่ทำไมคะในเมื่อราคามันมีการปรับแพงขึ้นเพราะว่าธรรมชาติมันเริ่มน้อยลงเราก็ต้องหา สิ่งอื่นมาทดแทนใช่ไหมคะอาจจะเป็นพวกที่เป็นจากการสังเคราะห์ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นอะไรคะที่เหมือนกัน นักเรียนลองคิดสิคะ คิดได้ไหม คิดได้นะคะ นี่นะคะ สิ่งที่เหมือนกันก็คือ การอยู่ รวมกันนะคะการอยู่รวมกันนักเรียนดู ด้านก่อนประวัติศาสตร์ อยู่ในถ้ำอยู่คนเดียวไหมไม่ใช่ไหมคะอย่างน้อยก็มีคนบ้างแต่อาจจะมีคนจำนวนน้อยกระจัดกระจายกันอยู่แต่ก็ยังอยู่รวมกันนะคะ เอามาปัจจุบันอาศัยอยู่ในบ้าน ก็จะมีเพื่อนบ้านใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเพื่อความปลอดภัยนะคะอันนี้เขียนในวงกลมเลยค่ะสิ่งที่อยู่เหมือนกันคืออยู่รวมกันเป็นกลุ่มเพื่อความปลอดภัย ต่อไปค่ะ สรุปความเข้าใจที่คงทน บรรทัดบนนะคะ การศึกษาเกี่ยวกับมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์จะทำให้เข้าใจพัฒนาการของมนุษย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ด้านล่าง การศึกษาเกี่ยวกับมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์จะทำให้คาดการณ์อนาคตล่วงหน้าได้อย่างถูกต้อง นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกคะ อันนี้นักเรียนกาเลยค่ะ ไม่ยากนะคะ ลองกลับไปดูคลิปเรื่องยุคสมัยต่างๆอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเปิดเทอม เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเนื้อหาต่อไป สวัสดีค่ะ